BCM Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยังพูดคุยอยู่เรื่องของ mod เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพิ่งออกมาเลยนะครับสำหรับตัว FIFA Mod Manager นะครับเป็นเวอร์ชัน1.8 นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งโหลดมาเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่ผมนะครับ Apply Mod นะครับตัวที่ใช้เหมือนเดิมกับตัว 1.7 เรียบร้อยนะครับ add หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกดรันเลยนะครับ โอเคนะครับ มันจะขึ้นมา new anti cheat version detect โอเคครับ คราวนี้เหมือนจะง่ายกว่าครั้งที่แล้วนะครับ มันมีให้เรา cancel แล้วก็รันตัว Live Editor นะครับสำหรับคนที่มีปัญหากับตัว LE หรือ Live Editor นะครับ คราวนี้ผมคิดว่าน่าจะหมดปัญหานะครับ เดี๋ยวผมไม่รันนี้ เราต้องมา repair นะครับ น่าจะต้อง repair anti cheat ก่อนนะครับ โอเค ครั้งนี้ง่ายหน่อยนะครับ มันพาเราไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บ anti cheat เลยนะครับ มันบอก repair เพราะฉะนั้น อ๋อ มัน downgrade นะครับผม เหมือนมันจะ downgrade ตัว anti cheat ลงให้เป็นเวอร์ชันต่ำนะครับ เห็นเกมอยู่แค่ 3 ตัวเองนะครับ ของใหม่ที่มันมามันจะมีเยอะนะครับ กด repair เหมือนเดิมนะครับทำตาม step เดิมได้เลยนะครับ ก็คือดูนะครับโฟลเดอร์ที่เราลงตัว anti cheat ไว้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ โอเค มาง่ายครับ มาง่ายคราวนี้ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออนไลน์ได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ install success แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิด โอเคนะครับ รันเองอัตโนมัตินะครับ พอเราโค้ดปุ๊บ มันจะรันให้เราเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า mod มันเพิ่งเอาลงไปใหม่ มันอาจจะช้านะครับ มันไม่เหมือนกับ mod ที่เรา apply ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม โอเค เหมือนจะเปิดเกมแล้วนะครับผม เข้าเกมครับผม ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเข้าเกมนะครับ ไม่เด้งครับ ไม่เด้ง ก็ตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ เพราะว่ายังไงซะมันเวลามันมีการอัปเดต anti cheat นะครับ ตัว FIFA Mod นะครับ มันก็จะไล่หลังมาประมาณนี้ครับ ไม่เกิน 1 สัปดาห์นะครับ โอเคครับผม เข้าเกมแล้วปกตินะครับ ภาษาไม่ผิดเพี้ยนนะครับ โอเคนะครับ นี่ mod ที่ลงไปนะครับ เป็น mod ยูโรนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงค่าของedit ต่างๆหน่อยดีกว่านะครับ ว่าถ้าเราไม่ใช้ตัว อ๋อ เราไม่ต้องโหลดไฟล์ใหม่ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไปโหลดไฟล์ squad ใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเราเคยโหลดไว้แล้ว มันยังค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวดูอีกสักทีนึงนะครับ เดี๋ยวดูตัวทีมอื่นหน่อยแล้วกันนะครับเอเวอร์ตันเชลซีตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าหน้าไม่ตรงนะครับ ก็ใครเจอหน้าไม่ตรงตัวไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ แก้หน้าให้นะครับอันนี้ผมก็เมื่อคืนนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปผมก็ได้ตัวที่ไล่ดูคร่าวๆนะครับ ผมก็แก้ไปแล้วแหละนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆบอกว่าแนะนำให้ใช้ตัว โปรแกรมอะไรนะเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ผมจำชื่อโปรแกรมไม่ได้ละผมก็ใช้อยู่นะครับสเปอร์นะครับเปโดปาโรนะครับ มันก็จะมีฐานข้อมูลที่เป็นหน้าตัวเดิมอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้ squad หรือโหลดมาเนี่ยที่มันไม่เป็นตัว main หลัก มันก็จะไปใช้ squad มั่วนะครับ มันก็เลยหน้ามันเพี้ยนไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ mod ที่เราลงทุกอย่างนะครับ แม้แต่กระทั่งตัว ไฟล์ squad ที่เราโหลดไว้ไม่ต้องโหลดใหม่นะครับ ของเดิมใช้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอลอง Ultimate Team ก่อนแล้วกัน ว่ามันจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะได้โอเคนะครับ ได้นะครับ ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า มันมีผลแค่เฉพาะต่อก่อนหน้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัว โปรแกรม Live Editor หรือเป็นที่ตัว FIFA Mod ที่มันเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า แล้วมันเข้าไม่ได้ นี่คราวนี้เข้าได้แล้วนะครับ โอ้ได้เล่นสักทีนะครับ เพราะว่าถ้าผมเข้ามาเล่นในตัวของ Ultimate Team ผมก็ชอบ ใช้ mod เหมือนกันนะครับผม โอเค เข้ามาเช็คเรียบร้อย น่าจะเล่นได้นะครับ ส่วนเรื่องค้างไม่ค้างเด้งไม่เด้งไอเนี้ยผมยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวไปลองดูในโหมดของยูโรนะครับผม ลอง run ดูสักกันหน่อยนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมนะครับ สำหรับตัว FIFA Mod เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ ก็คงจะไม่ยาวนะครับ
Group stages are winding down, but knockout football is still on.
เพราะว่ามันเป็น แค่ตัว FIFA Mod นะครับ
Just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
ลองให้ ดูเฉยๆนะครับ ส่วนไฟล์ mod ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
It's absolutely ideal. I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner, ready to bring you all the analysis and technical talk, is Stuart Robson.
เพราะว่าเมื่อ คืนก็เพิ่ง ลงตัว mod ชุดใหม่ไปนะ ครับ ก็ไม่มี ปัญหานะ ครับ
And ready for what should be a pulsating game, the second match for both sides here at the Euros.
mod ติด นะครับ run อะไรได้ปกติ นะครับ
It's the Netherlands versus France.
Well, it's quite simple. If they play well, take their chances and win the game, they'll be through to the knockout stages. But of course, this is a tough match, and I'm sure they're going to be very nervous going into it.
โอเคนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับตัว FIFA Mod Manager เวอร์ชัน1.8 นะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ mod ต่างๆนะครับ เราก็apply ลงใช้ได้ตามปกตินะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ
Here's the starting 11 for the Netherlands.
ก็ลองลงดูนะครับ ถ้ามันมี bug มีอะไรก็
Matthijs de Ligt plays alongside Virgil van Dijk in central defence.
พูดคุยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะได้ ลองดูด้วยเหมือนกันนะครับ
Frenkie de Jong plays with Memphis out wide, and it's an interesting looking attacking constellation with three forwards listed from the start.
สำหรับคลิป นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม
It's got to be! Oh, tremendous.